คนเนี่ยมันหลงอุปทานขันธ์เท่านั้นเองนะพุทธเจ้าพูดเรื่องขันธ์ห้าอายตนะหกแค่นั้นเอง ว่ามันไม่เที่ยงแต่มันหลงอุปทานขันธ์ มันเชื่อแล้วมันจะไปพากันไปฝึกสติฝึกสมาธิ มันทำลายสังโยชน์ไม่ได้ เอ้ยไม่ใช่ทำลายมันหลุดพ้นจากอำนาจของสังโยชน์ไม่ได้ติดข้องอยู่ในสังโยชน์ เพราะมันทำลายวิชาไม่แตก นะอวิชชามันห่อหุ้มความโง่เขลาอยู่ ผมนึงบอกว่าผมเอาปัญญามาสอนคน นะฮะ ไม่ได้เอาสัญญามาสอน เพราะฉะนั้นไม่มีรูปแบบวิธีการปฏิบัติเพราะเราต้องทำลายวิชาให้ได้ความไม่รู้ แล้วมันในอวิชชาตัวนั้นมันห่อหุ้มด้วยอุปาทานขันธ์อยู่ อืม ความยึดมั่นถือมั่น เชื่อไปจริงๆเชื่อว่ามันมีความเชื่อไงอุปทานคือความเชื่อไง เชื่อมันถึงยึด ผมนึงกล้าที่สวนทุกสำนักเพราะว่าเขายังไม่ถึงเขายังมีอุปทานเขายังเชื่อว่าปฏิบัติถึงจะได้ ทำอย่างนั้นฝึกอย่างนั้นถึงจะได้มันไม่มีอะไรฝึกอะไรเขาถูกอุทธัจจะฟุ้งซ่านอ่ะความฟุ้งซ่านอ่ะเล่นงานให้เขาไปหาไปจับเชือกไปพุทโธไปดูลมหายใจเพื่อจะหนีจากสิ่งหนึ่งไปยึดสิ่งหนึ่งไว้แค่นั้นเองมันเป็นอุปทานมันมีความเชื่อในสิ่งหนึ่งอยู่ มันเชื่อว่าเนี่ยทางเนี้ยเป็นกิเลสมันเชื่อมันมีอุปทานมันเชื่อว่าจริงๆทุกอย่างเป็นกิเลสมันไม่มีอะไรเป็นกิเลสหรอก มันเป็นธรรมชาติของธรรมชาติของมันที่เป็นแบบนั้นแบบนั้นแบบนั้นและแบบนั้นเราปฏิเสธสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ เราต้องทำลายอุปาทาน ความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้าทั้งห้า แล้วไอ้ตัวมโนเนี่ยมันอยู่ลึกสุดมันจะคอยเข้ามาควบคุม อ่าขันธ์ห้าและอายตนะหก นี่แหละพุทธเจ้าถึงบอกว่าไอ้ตัวนี้แหละตัวมโนกรรมหรือมโนวิญญาณในขันธ์ห้า อ่า ครับที่พระพุทธเจ้าท่านพูดถึงนะไอ้ตรงเนี้ย มันถึงเป็นสิ่งที่สำคัญในมนุษย์ทุกคน ท่านจะสะเดาะอวิชชาเพราะว่าท่านตรัสรู้ธรรมท่านเห็นว่าเอาธรรมทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยไม่ควรยึดมั่นถือมั่นเพราะมันอวิชชาตัวกั้นนี่หว่าคนก็เลยหลงอยู่ในวังตังแล้วแม้ ถ้าให้ผมพูดนะผมพูดแทนพระเจ้าหลังจาก เราปรินิพพานสงสัยคนแม่งก็กลับไปหลงในรังอวิชชานี้เหมือนเดิม หลงในเงาจิตเนี่ยหลงละหลงปล่อยหลงวาง คือทั้งทั้งมันรู้เส้นทางของเราไม่จบไม่หมดไม่มีใครตรัสรู้ธรรมตรงนี้ได้คนที่ตรัสรู้ธรรมเห็นแจ้งตรงนี้ได้เขาจะไปทำให้มันกลับคืนมาทำให้คนหลุดพ้นออกจากอุปทานขันธ์นี้ให้ได้ นะฮะ คนถ้ายังมีความปัดอุปทานขันธ์เนี่ยเขาจะยังมองไม่เห็นผมหรอก เหมือนท่านน่ะตอนนี้เป็นไง ใจดียัง
มันนุ่ม <coughs> เรื่องสนใจ
เบาอ่ะเบาหรือยังเออ ถ้าของหนักน่ะมันคือตัวมโน มโนเนี่ยเราต้องกำจัดมันออกให้หมดมโนกรรมตัวเนี้ยซึ่งได้วิชาขึ้นมาแล้ว ได้ปัญญาขึ้นมาแล้วแต่อวิชชามันยังไม่ได้แตกดับง่ายๆนะฮะความฟุ้งซ่านรำคาญใจอ่ะมันมีของมันอย่างนั้นแหละคนเราหนีไปหาความความสงบเพื่อจะให้มีสติมากๆพยายามรักษาสิ่งไหนรักษาสิ่งนั้นไม่เที่ยงเจตนาคือกรรมพระเจ้าก็พูดหมดเจตนาคือหมดกรรมไม่มีกรรมฐานไม่มีอะไรพระเจ้าปัญญามาสอนเรามีอุปทานกันทั้งนั้นน่ะ พระเจ้าสอนเรื่องว่าการที่จะทำลายอุปทานก่อนเพื่อจะทำลายจิต ไอ้ทำลาย อวิชชาให้แตกดับคือต้อง ต้องหลุดออกจากพ้นจากอำนาจของอุปทานมันถึงจะทำลายเกาะ อวิชชาให้แตกดับได้แล้วจะตัวมโนกรรมก็จะถูกปลดปล่อยจนหมดเชื้อ นะฮะ มันยังมีความเชื่ออยู่ ผมนึกบอกว่าครูบาอาจารย์ทั้งหลายนี่ที่ยังติดกันนี่เขาคิดว่าเขาจบกิจเขาพ้นทุกข์นั่นน่ะเขาสำเร็จนั่นน่ะเขายังมีอุปทานอยู่ความเชื่ออยู่ เชื่อว่าต้องทำอย่างนี้แล้วจะได้อย่างนี้ ถ้าไม่ปฏิบัติไม่มีวันได้ถ้าไม่ฝึกสติไม่มีวันมีปัญญานี่คือความเห็นผิดของเขาเขายังเชื่ออยู่เขายังมีอุปาทานความยึดมั่นถือมั่นความเชื่อชนิดนั้นอยู่ เออมันสวนทางกับพระเจ้าพระเจ้าไม่เคยสอนให้ปฏิบัติ พอท่าน ตรัสรู้ธรรมแล้วท่านก็เอาความจริงไปพูดว่าเฮ้ยเราติดอวิชชากันหมดเลยนะเว้ย อืม อืมเธอมีอุปทานในขันธ์ทั้งหมดน่ะในขันธ์ห้าอายตนะหกท่านไม่ได้สอนไกลกว่านี้ไม่เอาเรื่องพุทธดานเอาเรื่องอดีตอนาคตมาพูด ว่าจะต้องตายไปจะต้องไปเกิดเป็นอย่างนู้นอย่างนี้ท่านไม่เอามาเรื่องแบบนี้มาพูด เออเพราะมันเป็นอุปทานหมดเลย สิ่งไหนที่เราไอ้ มันเป็นเงาจิตมันเป็นมายาจิตมันอยู่อุปทานอยู่ในจิตหมดเลยในภพภูมิหมดเลยเออเราทำเอออย่างนี้เราสวรรค์มันจะเป็นอย่างนี้นรกมันเป็นอย่างนี้ที่เอามาเล่ากันมาสอนกันมีความพิสดารมันเป็นอุปทานหมดเลยนะฮะมันยังเชื่อในสิ่งเหล่านั้น เชื่อตามๆกันมานะ พุทธเจ้าสอนให้ดับอุปทานขันธ์ ความหลงความมืดบอดความโง่เพื่อจะทำลายวิชาให้เกลี้ยงจะปลดปล่อยมโนกรรมที่มันควบคุมพลังงานบางอย่างนี่มัน พ้นไปสลายออกไปจนหมดสิ้น เนี่ยฮะ อืมตามหา ตามหาความเป็นเราใช่ไหม ตามหาทางพ้นทุกข์ ใช่ไหม
มันหยิบจับอะไรมันรู้ตัวหมด
อ๋อมันก็เป็นธรรมชาติมันก็รู้ของมันอยู่แล้วนี่ เออแล้วมันเป็นเราไหมรู้เรารู้ไหมหรือว่ามันรู้ไปเลย
รู้แล้วมันหายรู้แล้วมันหาย
เออไม่ยึดได้ยึดมั่นถือมั่น
ไม่ยึดไม่ยึด
เออ
แต่ก่อนมันมันมันไม่ใช่อะเมื่อเช้ายังไม่อย่างนี้
อืม อืม
เช้าตื่น เช้าตื่น
มันต้องปลดล็อกกับอาจารย์วิทย์ไง เห็นไหม
ผมเชื่อมั่นอาจารย์พันเปอร์เซ็นต์เลยต้องเบาถึงลำ
ก็ตอนแรกที่ท่านฟังแล้ว
ลำบาก
ท่านไปไปทำมาใช่ไหมพอฟังแล้วว่าเอาเราหลงหมดเลยใช่ไหมตรงนั้นเราไปทำมาเราตัวตนไปทำมันก็เกิดการตื่นรู้ขึ้นมา
ก็ต้อง
ร้องไห้ใช่ไหม เล่าให้ฟังหน่อยร้องไห้ได้ยังไง
ใช่มันมันขอคำพูดอาจารย์มัน ป๊าบลงนี่เลย
เออมันเห็นตัวเองแล้วสัมมาทิฏฐิมันกลับมา
มันลงป๊าบเลยเลย
เออ นั่นแหละเขาเรียกว่าสัมมาทิฏฐิข้อแรกผมทำให้คนเห็นกลับมาเห็นตัวเอง เห็นว่าโอ้โหนี่เราไปทำอะไรหลงไปหมดเลยนี่อ่ะเบื้องต้นเนี่ย มันถึงจะเริ่มเห็นตัวเองมันถึงจะเดินตามเส้นทางอาจารย์วิทย์ได้ไม่งั้นทำลายอุปทานตัวนี้ไม่ได้ นะฮะ อวิชชาแน่งเหนียวแน่นชิบหายมันครอบงำอ่ะแล้วมโนถูกขังไว้นะนั่นอย่างเหนียวแน่นมโนกรรมหรือมโนวิญญาณตัวเนี้ยมันไม่ยอมออกไปง่ายๆนะ มันแค่กระจายเราต้องกระจัดเชื้อมันออกให้หมดต้องตีอวิชชาที่ห่อหุ้มให้แตกทั้งหมดเลยแตกละเอียดเลย เอออันดับแรกต้องไม่มีอุปทานก่อนต้องวางความเชื่อเดิมๆที่พระเจ้าบอกอ่ะเพราะอุปทานมันเหนียวแน่น คนที่มาหาผมหรือ สำนักใหญ่ๆโตเนี่ยคนที่นั่นเนี่ย ติดอุปทานตัวนี้ทั้งนั้นเลย เขาเลยไม่เข้าใจผมทำไมผมถึงสวนทุกสำนักเพราะเขายังมีความเชื่ออยู่เขายังมีอุปทานตรงนั้นอยู่ เออ แล้วเขาพยายามที่จะเป็นครูบาอาจารย์พยายามที่จะไปสอนคนว่าเขายังมีความเชื่ออยู่ เขายังปฏิเสธผมอยู่ คนเหล่านั้นน่ะเขายังไม่กล้าที่จะยอมรับผม ฮะเพราะเขาจะติดในอุปทาน เขาบอกว่าเขาเข้าใจเขาสำเร็จหมดแต่แต่เขาติดอุปทานน่ะ แต่เขาเอาคำพูดของผมไปนะ เออแต่เขาไม่กล้า ยอมรับในตัวผมไง
อืม
เออเขายังมีพระมีโยมมีศีลมีแปด
เขา เขาไม่รู้เขาต่อต้าน
มี เออนั่นเขายังมีอุปทาน
ต่อต้าน สมองโง่ๆมาต่อต้าน
เออเขายังไม่เห็นความจริงเขายังต้องมีศีลต้องถือศีลก่อนสิต้องมีศีลไม่มีศีลไม่นู่นน่ะยังเชื่ออยู่อย่างนั้นน่ะ นั่นแหละเขาเรียกว่าอุปาทานคุณยึดมั่นถือมั่นคุณเชื่อ เออดีชั่วอยู่ที่ตัวทำ คิดดีคิดไม่ดีเธอต้องเห็นพฤติกรรมของตัวเอง นั่นคือมรรคมีองค์แปด ปัญญาและกรรมดี เห็นไหม ไม่มีใครเชื่อพุทธเจ้าเลย แล้วก็ไม่มีใครเชื่อสาวกพุทธเจ้าเหมือนผมเนี่ย ผมบอกว่าผมมาทำหน้าที่แทนตรงเนี้ย
รู้สึกรู้สึกมีความสุข
ความสุขก็ไม่เที่ยง
ภาพหายไปแล้ว
อืมเห็นไหมอย่าไปตีนอินกับความสุข
ใจมันไม่คิด
เออ อืมนั่นแหละมันไม่ยึดมั่นถือมั่นมันจะเริ่มเรื่องเส้นทางของมันจะต้องเป็นอย่างนี้
หยิบจับ หยิบจับอะไรมันรู้หมด
เออ
มาหลังก็รู้แวบหาย
เออ
รู้แวบหายอะไร
ก็มันไม่ยึดแต่มันก็แวบหายหมดแหละ
ไม่
ถ้ามันยึดทีมันก็มีอุปทานวิ่งออกไปอีกมีตัวตน มโน
จ้อง จ้องปากอาจารย์อาจารย์พูดปุ๊บมันหายพูดปุ๊บมันหาย
เออมันไม่ได้คิดตามใช่ไหม
ได้ยินแต่มันหายหายหายไม่
อืมแค่แค่นั้นแหละมันไม่เข้า
สักแต่สักแต่ว่าอะไรเนี่ยฟัง
มันไม่ยึด เออ อืม
แต่ว่า
มันต้องเปิดปัญญาไปอีก เรื่อยๆเพราะว่ามันยังไม่สว่างทีเดียวเออมันจะค่อยทำลายไปนี่คือเส้นทางของมันผมปลดล็อกคนอย่างเงี้ย
อย่าง
เป็นกิโลเหรอเป็นตัก
ไม่ต้องพูดอะไรเยอะแยะหรอก อืม
ถุงละเท่าไหร่
ไม่ต้องไปนั่งสอนฝึกสติฝึกสมาธิอะไรกัน
ก็ก็ ผมมาเนี่ยมันมีอุปสรรคตั้งแต่ การเดินทางมาเลย
อืม
ครั้งแรกที่ว่าทางอาจารย์ทีบอก เรื่องนั้นน่ะที่ว่าจะมาครับอาจารย์แล้วก็
อืม
ไม่ได้มา
อืม
ผมไม่พอมันมีอันไม่พร้อมไม่อะไรก็ไม่สะดวกก็ฟังแต่ฟัง
มันยังไม่ถึงเวลาถ้าถึงเวลาอะไรก็ขวางไม่ได้
อาจารย์ ฟังไม่ได้ครับผมต้องมาใครจะขัดอะไรยังไง
อืม อืม อืม
ตายก็ยอมผมต้องมา
อ่ามันถึงเวลามันต้องมาแบบนั้นแหละคนเรามันต้องกล้าที่จะสละแม้กระทั่งความตายการที่จะมา มันต้องวาง สิ่งเราอย่างภาระให้หมด
แล้วแล้วผมมาเนี่ยแล้วผมมามาเนี่ยมันเริ่มอุปสรรคตั้งแต่ก้าวแรกที่ย่างออกจากบ้านเนี่ย
อืม
อุปสรรคซื้อตั๋วรถก็ไม่มี
อืม
แล้วก็
มันก็ขวางทุกอย่างนะ
ขวางทุก
อืม
ทุกอย่างเลย
อืมแต่คุณ
แต่แต่ใจผมเด็ดมากเลยยังไงเป็นตายต้องไปกราบเท้าอาจารย์ให้ได้ผมคิดนะ
อืมอืม อืม สุดท้ายมันก็สู้ความอดทนสู้ความตั้งมั่นของเราไม่ได้ สู้ใจที่แข็งแกร่งของเราไม่ได้เราต้องเอาชนะอุปสรรคทุกอย่าง นะฮะ นั่นแหละเราติดในอุปทานหมดคนบนโลกใบนี้ เชื่อว่าอย่างนั้นแหละยึดถือพระเจ้านั่นแหละ เขาติดมีอุปทานกับพระเจ้า ยึดถือจนเกินไป นะฮะก็คือเชื่อจนจนจนเกินความพอดีแล้วเชื่อโดยที่ขาดจากจากปัญญาพระองค์ไม่ได้ให้ยึดให้เชื่อในสิ่งที่พระองค์พูด จนจนถึงขนาดนั้นไง เออจนงมงายไงไม่ได้เชื่อจนงมงาย
แม้แต่ตัวเอง แม้แต่ตัวเองกำลังเดินอยู่ในมรรคก็ยังไม่รู้ตัวนะว่าอยู่ในมรรค
อืม
ไม่รู้หรอก
อืม
อ่าผมยึด ยึดหนึ่ง ไม่ไม่อ่าผู้บอกแนะนำว่าไม่ทำงานก็เลี้ยงจิ้งหรีดใช่ไหมจิ้งหรีดมันเยอะได้ทีเป็นแสนเดือนเนี่ย
อืมอืม
ผมบอกมันผุดขึ้นมาเลยไม่เอาทำร้ายชีวิตผู้อื่นไม่เอา
เออ เอามัน ถูกต้องมันอยู่ในมรรค
ครับ
การเบียดเบียน
นั่นแหละ
ชีวิตผู้อื่นเพื่อได้เงินมาหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องตัวเอง
ครับ
มันเป็นการเบียดเบียนชีวิตผู้อื่น ถูกไหมฮะ
ครับ
เออสิ่งนั้น
เนี่ยเราระหว่างขับรถไปไปบ้านย่าเป็นบ้านอะไรเงี้ย เห็นเขายิงปลากันเลยบอกผมทำลายสัตว์มันคิดในใจ
อืม
เสียใจเห็นว่า
อืม
เขาเบียดเบียนสัตว์ทำลายสัตว์
อืม อืม
เนี่ยสมเพศเวทนาตัวเขาอะ
อืม
สมเพศเวทนาตัวเขา
อืม
แล้วก็ แล้วก็ เห็นเขายิงกันตายแล้วดูข่าวว่ารัฐบาลเขา ปืนมันเยอะอะไรเงี้ยผมว่าขายปืนเครื่องประหารประหารชีวิตมนุษย์นี่ก็พุทธเจ้าก็ห้าม
อืม
ขายยาฆ่าแมลง
พุทธเจ้าห้ามท่านท่านห้ามเบียดเบียนและห้ามฆ่าห้ามอ่า
ขายยาฆ่าแมลงอะไรอย่าง
ฆ่า เออพวกเนี้ยมันเป็นการอ่าทำลายชีวิตเพื่อได้ซึ่งปัจจัยที่มันที่มันไปฆ่าชีวิตผู้อื่นเอามาเลี้ยงการหลอกลวงการไปหลอกลวงเขาการไปหว่านล้อมเขาเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องอยู่แล้วมันผิดทางวาจา
ยาพิษ
นะฮะสัจจะทางวาจา มันผิดที่ คำวาจาใช่ไหมล่ะ
มาจา
เออการที่ไปฆ่าชีวิตมันก็ผิดการที่ไปเบียดเบียนคนอื่น
เบียดเบียด
เออเพื่อเพื่อไปเพื่อได้ลาภสักการะซึ่งมาหาตัวเองแค่นั้นเอง อืม นั่นแหละพุทธเจ้าห้ามสิ่งเหล่านี้มันเป็นของหนักมันทำให้เราอ่ะจะเดินทางสายธรรมมันยากที่จะเข้ามาถึงสัจธรรมมันเป็นกรรม
ผ่านมรรคไม่ได้
เออผ่านมรรคไม่ได้
ผ่านมรรคไม่ได้
ถูก
ยากมาก
อืม
แล้วก็เอาแล้วเอาเปรียบผู้อื่น
อืม
รักของผู้อื่นเลย
อืมมันก็รวมอยู่ในการเบียดเบียนนั่นแหละ อืม การเบียดเบียนการไม่เบียดเบียนตนเบียดเบียนตนก็คือคือ
โกหก
สมมุติให้ทานจนหมดเนื้อหมดตัวอย่างเงี้ย หนึ่งสองเอาตัวเองไปปฏิบัติไปกระทำจนจนไม่ได้ดูแลตัวเองจนไปทำอะไรก็ไม่รู้จนทรมานตัวเองนี่ก็คือการเบียดเบียนตัวเอง
ตรงทรมานตัวเองเนี่ยผมหลุดเลยผมไม่เอาเลย
ไม่เอาเลยฮะดี
ฟังอาจารย์
เส้นทางแห่งปัญญา
อาจารย์บอกนอนฟังก็ได้ไม่ต้องไปนั่งฟังนอนฟังก็ได้
อืม อืม
นอนฟัง ข้างหูเนี่ย
ผมพูดเรื่องความจริงทั้งนั้นเลย ทุกคนมันมีอุปทานติดด้วยอุปทานขันธ์ห้า ทั้งหมดเลย ไม่มีเรื่องอื่นหรอก เออแล้วเอานิพพานมาหลอกลวงกันอยู่นั่นน่ะ <laughs> โอ้เป็นชั้นอย่างนั้นเอาบุญเอานรกเอาสวรรค์มันอยู่ในในนั้นหมดเลยเป็นอุปทานถ้าดับอุปทานตรงนี้มันทำลาย ภพภูมิทั้งหมดเลยที่ความเชื่อทั้งหมดน่ะความยึดมั่นถือมั่นความเป็นตัวตนทั้งหมดน่ะมันทำลายล้างหมดเลย เออเส้นทางแรกอ่ะต้องทำลายอุปทานก่อน ต้องทำลายอวิชชาด้วย
ความยึดมั่น
ความไม่รู้ทุกอย่างตัวสูงสุดเลย สังโยชน์ตัวที่สิบ
ความไม่รู้กับความยึดมั่นถือมั่น
เออ
ตัวเนี่ย
ได้
ตัวร้ายนะ
ใช่แล้วมันไอตัวนี้ที่มันขังความเป็นเราไว้ในนั้นน่ะที่เราเรารู้ขึ้นมามันขังทิฏฐิมานะมานะคือความรู้ไงรู้จักนู่นรู้จักนี่มันก็ พอเรารู้จักมันเป็นทุกข์ใช่ไหมล่ะเป็นสุขเป็นทุกข์ขึ้นมาใช่ไหมน่ะนั่นแหละมานะ
สามตัวมาลุมเราเนี่ย
เออ มันเลยมีตัวตนขึ้นมาไงพอมันมีมานะมีอุทธัจจะมีมานะ อ่าแล้วก็มีปฏิฆะมันจะเริ่มก่อตัวขึ้นมาจากตรงนั้นเลย เริ่มเริ่มขึ้นมาใช่ไหมอ่าแล้วมันก็ทวนขึ้นทวนลงอยู่ในสังโยชน์อ่ะมีปฏิฆะมีการราคะมีศีลปะปามามีการมันมีไปหมดยันตัวตนสักกายทิฏฐิเลยมันยึดถือไปหมดเลยเห็นไหมล่ะเพราะความไม่รู้ตัวเดียวเนี่ย เออ
ใช่
อืม มันจึงครอบงำมันจึงสร้างอุปทานขึ้นมาได้หมดเลย อุปทานนี่มันเกิดขึ้นทีหลังนะ ตอนที่เราเริ่มโตขึ้นนะแต่มันมีกรรมมันมีอวิชชามาแล้วอันแรกใช่ไหมล่ะ มาครองขันธ์ห้าเนี่ยอุปการอุปทานมันเกิดขึ้นทีหลัง เราเริ่มรู้จักว่านี่คือนมแม่นี่คือพ่อนี่คือเพื่อนนี่คือเราเริ่มเริ่มการเจริญเติบโตทางจิตวิญญาณน่ะมันเริ่มมีอุปทานเกาะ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 มาเรื่อยๆมีความเชื่อความไม่เชื่ออยู่ในตัวของมันเองอ่ะเห็นไหม มีกุศลและกุศลพอมันเชื่อมันก็ทำพอมันไม่เชื่อมันก็ไม่ทำแค่นั้นเอง อ่ามันเชื่อในบุญมันก็ทำบุญ
มันน
ก็เป็นกุศล เออพอมันเชื่อในบาปในสิ่งที่จะได้ไปปล้นไปจี้เขามันเชื่อว่าทำมามันก็เป็นอกุศลแค่นั้นเอง
ำมันนำพาตัวเรา
เออมันเป็นอุปาทาน นั่นแหละฮะ การที่จะทำลายอุปทานเนี่ย มันจึงจะต้องทำลายวิชาจะต้องเห็นในจุดนี้จะต้องเริ่มมี มีผู้รู้ผู้ตรัสรู้ธรรมมาอธิบายธรรม พอมาการจะทำลายอุปทานความเชื่อความยึดมั่นถือมั่นมันเสือกเข้าไม่ถึงอลังวิชามันก็เลยหลงไปปฏิบัติทำอย่างนั้นเชื่ออย่างนั้นอย่างนี้วะไหมแยกมรรคออกมาเป็นศีล ต้องมีศีลก่อนต้องมารักษาศีลมีพิธีกรรมมีการมีคอร์สปฏิบัติมีอย่างงู้นอย่างนี้ มีการฝึกสติ อ่าถ้าไม่ฝึกสติก็จะไม่มีปัญญาอ้าวลบหลู่คำสอนของพระเจ้าไปหมดเลย เออพระเจ้าว่ามนุษย์แต่เกิดมามีครบสามสิบสองนะมีสติปัญญาแต่ต้องได้รับคำแนะนำที่ถูกต้อง เท่านั้นเอง
ใช่
ถูกไหมฮะ
ใช่
ทำไมบางคนน่ะเกิดมาในตระกูลที่ดีมีมีครอบครัวที่ดีเป็นครอบครัวสมาธิสอนลูกสอนเต้าให้เป็นคนดีได้ใช่ไหมฮะ แต่บางเด็กบางคนมันเลือกเกิดไม่ได้สมมติเด็กเกิดมาพร้อมกันสองคนเนี่ยเป็นแฝด นึกออกไหมฮะหรือเป็นพี่น้องกันก็ตามแต่คนนึงถูกโจรเอาไปเลี้ยงที่มีจิตใจเหี้ยมโหดแต่คนนึงถูกเศรษฐีเอาไปเลี้ยงที่มีคุณธรรม มันจะต่างกันไหม
วิบากกรรมมันไม่เหมือนกัน
เออแล้วแล้ววิถีชีวิตจะไม่เหมือนกันเลย
ไม่เหมือนกัน
นั่นไงฮะ
ไม่เหมือนกัน
แต่ต่างคนก็ต่างมีอุปทานของใครของมันอยู่แล้ว แต่ความเร็วไปอยู่กับโจรยังไงก็ต้องความเร็วมากกว่า
ก็ต้องแล้วแต่
อกุศลมากกว่า แต่ไปอยู่กับคนดี
ครับ
ก็เป็นอุปทานดีไงฮะ
ครับ
แต่ก็ยังเป็นอุปาทานไหม
อุปทาน
เออยุนยังยึดมั่นถือมั่นในความดี เออ ไอสิ่งไหนไม่ดีคุณก็ปฏิเสธออกนั่นแหละคุณจะต้องพอมันมีอุปทานแล้วมันจะปฏิเสธสิ่งหนึ่งออกแต่มันจะยึดสิ่งหนึ่งไว้ อืมพุทธเจ้าสอนให้ดับอุปทานขันธ์ตรงนี้ เออก็ความเชื่อความรู้สึกที่คิดอารมณ์ก็เป็นขันธ์ห้าไหมล่ะ
ครับ
เออตาหูจมูกลิ้นกาย มันก็เป็นขันธ์ห้าไหม
ฐานะ
นั่นไง
มันเป็น
พระองค์สอนนั่นแค่ตรงนี้ไม่มีคุณวิเศษใดๆ การจะทำลายอุปทานน่ะ ขันธ์เนี่ย มันจะต้อง มีวิชาไงมีผู้รู้มา มาอธิบายเรื่องพวกนี้ ผู้เขาตัดเห็นแจ้งอ่ะ ไม่ใช่มานั่งปฏิบัติคนที่สอนให้เราปฏิบัติทำนู่นทำนี่เนี่ยมันขัดแย้งกับหลักคำสอนพุทธเจ้าพุทธเจ้าบอกว่า เจตนาคือกรรมใช่ไหมฮะ กรรมคือการกระทำใช่ไหมครับ สิ่งไหนรักษาสิ่งนั้นเป็นทุกข์ใช่ไหมฮะ เออ หยุดการแสวงหาทั้งหมดใช่ไหมแต่เขาทำตรงกันข้ามเขาแสวงหาเขารักษารักษาสติให้ร้อยเปอร์เซ็นต์รักษาสมาธิ
ครับ
รักษาความรู้ตัวทั่วพร้อม เห็นไหม มันขัดแย้งมันย้อนแย้งกันใช่ไหม
ใช่
เออเขาเขาเจตนาที่จะกระทำพวกนี้ขึ้นมา
ครับ
มันก็ขัดแย้งกันสิ่งใดรักษาสิ่งนั้นเป็นทุกข์เจตนาก็คือกรรม หมดเจตนาก็หมดกรรม
อ่า
เออกรรมก็คือกรรม ฐานก็คือที่อยู่ใหม่เจตนาที่จะสร้างกรรมมะฐานฐานที่อยู่ใหม่คือภพภูมิใหม่ขึ้นมา เพื่อจะหนีจากภพภูมิเก่า เห็นไหม ภพภูมิของความโลกนี่แหละที่ว่ามันมีความทุกข์บีบคั้นก็ไปสร้างภพภูมิใหม่ของพรหมบ้าง ของอะไรบ้างอ่ะ เพื่อไปอยู่กับสมาธิอยู่กับอะไรนั่น ไปฝึกสติไปให้อยู่กับนิ่งๆเงียบๆว่างๆสงบไปดูจิตดูอะไรไปหาที่อยู่ใหม่ไปสร้างสัญญาตัวใหม่ขึ้นมา ไปอยู่กับลมหายใจบ้างอยู่กับพุทโธศูนย์กลางกายบ้าง
ครับ
อยู่กับยุบหนอพังหนอย่างกายอยู่กับการเคลื่อนไหวบ้าง หนีจากความจริงของโลกแค่นั้นมันเป็นอุปทาน ถ้าดับอุปทานจริงๆเนี่ยปะโถเอ้ยพระเจ้าช่วยกล้วยทอด อืม มันจะไม่มีความงมงายและความเชื่อแบบนี้หลงเหลืออยู่ ในสมอง มันจะเห็นสิ่งที่พระเจ้าท่านสอนเมื่อ สองพันห้าร้อย ปีที่แล้วมันจะรู้เลยว่าโอ้โห นี่หลงกันมาเป็นกรรมพันธุ์เลย หลังจากตถาคตปรินิพพานไปแล้วเนี่ย หลงกันหมดเลย นี่ไงฮะความจริง ความจริงตรงนี้ ผมจะเผยแพร่ ใครมีปัญญาก็ฟังเอา ถ้าใครยังหลงงมงายยังมีอุปทานยังไม่อยากวางความเชื่อวางอุปทานตรงนั้นอยู่ เธอก็จงหลงต่อไปโง่ต่อไปชาตินี้เธอสูญเปล่า นะฮะถ้าใครมีปัญญาเปิดฟัง เปิดใจรับผมแค่นั้นเองผมจะพูดอะไรก็เรื่องของผมฟังเนื้อหาฟังไปเรื่อยๆแล้วคุณจะวาง ท่าทางของผมวางคำพูดของผมได้ อ่าคุณจะฟังเอาเนื้อหาธรรมอย่างเดียว โอเค